สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเจนตี้ก่อฝันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูช่างนะครับเขาทำงานเกี่ยวกับการใช้ overhead crane ในการยกชิ้นงานนะครับจะมีการตรวจสอบอุปกรณ์นะครับ overhead crane จะมีรีโมทในการบังคับควบคุมนะครับมีหัวหน้างาน ควบคุมงานนะครับในการยกการทำงาน นะครับ มีคนบังคับก็จะต้องผ่านการอบรมนะครับอบรมการใช้ overhead crane ต่างๆนะครับการยกชิ้นงาน
อันนี้เป็นงานค่อนข้างละเอียดนะคะแล้วก็ เหมือนต้องเร่งรีบในการทำเพราะว่าจุดนี้คือจะต้องเบรกงานจุดอื่นนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นเข้าไปในพื้นที่ตัวเครื่องจักรตัวแบริ่งนะคะก็เลย
ก็จะประกอบแบริ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ประกอบแบริ่งนะครับ หลังจากทำซีโบเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ประกอบแบริ่งคืนลาย ซึ่งเป็นงานค่อนข้างละเอียด ในการทำงานนะครับ ถ้า ทำงานแบบไม่ละเอียดอาจจะเกิดการผิดพลาดก็เครื่องอาจจะเสียหาย เครื่องอาจจะทำงานไม่ได้พวกนี้นะครับ ยกขึ้นแล้ว พนักงานควบคุม นะครับ
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ